เห็นยังก็นอนตื่นเลย พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง ใช่เลย
มาพี่ลูกมาพี่
เออลุงมาเบิ่งมาเบิ่งดอกไป
มาพี่ นี่ยางมาพี่
นี่ฮะมาหิวเอานี่ ทีโน่ โทนี่ หิวเอาทงหนึ่งจ้าฮะหนันตัวปากกันนะใครนะ
ตกกระปุ่นมั้งแม่นี่ ออนตอนออนตอนเด้
พุ่นน้ำล้างประเทศบุ ไปพี่น้องไปกินกับปุ่นน้ำกัน
บวงมา
โอ้ยขอเจ้าสิเป็นลมพี่น้องเอ้ย เห็นน้ำกับปุ่นซองหมอมันโพดโพกันแนวนี้นะ
นั่งเลี้ยงกันกัน
หน่อยยืนกับแม่มึงหน่อย แล้วถาดพักในตัวนี้ถาดพักมา
พักพัก เอาไปเอา
ขอบคุณ พี่น้องนานาเด้อที่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
มาดังสีเขียวเนาะ
ติดค้างยาวๆสิเลย
จ้า
ให้เขานั่งเลี้ยงกัน
ขอให้พี่อายุมั่นคนยืนเฮงๆรวยๆเด้อ
เฮงรวยๆเลยพี่น้องเออ FC เออผู้ใหญ่ใจดี
เป็นแถวให้เขานั่งเป็นแถว
เฮงๆรวยๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย คุณพี่
ได้ถาดพักเด้
เลี้ยง
ให้เขานั่ง
พระเจ้า
แถวจังหวะ
ให้ได้บุญหลาย
อ๋อ
ๆเออ
ข่าว
เฮ้ยเบิ่งฮะ
ขาโผล่
เออให้ป้ามันยุบให้เนาะ พัก ถามเขาเฮ้ยเขาใช้เหงื่อบ่
เออได้ป้าเห็นกิน
คุณทุกคนเห็นให้กินนะ
ตัวนี้สองจับพ่อบ่ โอเคไหม พักยัง
นั่งเนาะ
เนาะ
อย่างว่าพี่
มึง
ไปออกก่อน แล้วนั่งข้างหน้าใส่กัน ไปสะออนกับปุ่นนี่
บ่ได้
หิวข่าวได้ต้มปลาทูไปแล้ว
ยัง
ถ้าบ้านเราก็ต้มปลาทูนะกินข่าวนะ แม่เป็นมือสองค่ะ
คุณแม่
แม่เราเห็นน้ำข้าวปุ้นเรียบร้อยแล้วเราก็มานั่ง
ในเตาแล้ว
เอาเนาะบ่ ไปกันกันได้กัน
ของนะบ้านละลายอย่างเดียวเนี่ยทั้งข่าวสารทั้ง อาหารแห้งทั้งเสือผา
เย็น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 เฮ้ย
ก็คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดจะซอยอันคาน้ำมันแถมไปส่งกัน
เสื้อผ้ากระเชียงได้จะเปิด
มาลายดอกคอหาพัน กาไปกับขาเมื่อยเนาะ
ของเจ๊ก็ซ่องกระสอบพุ่นเนาะ
ขากับเปล่ากับน้ำ
ใส่บ่12 เดือนนะ
ที่ได้เสือผู้สาวนะ
เฮ้ย12 เดือนนะครับบ่ใส่บ่ ปี
โอ้เด็กน้อยมันคือแบบนี่ค่ะเป็นยังไง
12 เดือนพี่น้อง
ตัวนี้บ่เพชรบ่
บ่อันนี้บ่เพชร
ตัวนี้บอนี่บ
อันแม่
พอดีกิน
เอามาพริกติกับอันน่ะกะปินะมา
ไปให้ต้นนี้ก่อนก็ได้
พี่กินบ่
อ๋อมาให้เขากัดนี่นะเด็กน้อยเขากินเผ็ดได้ก็ยังว่ามันซินกับการที่มันกินหมากพริก กินแจ่วกินแต่แจ่วนี่อยู่เพื่อนเขานะ นั่นนะอีเด็กน้อยนี่ยังกินเผ็ดได้นะ
จำเจียวซื้อมาเนาะ
อืมให้หมัดพรมให้นะ มาหนังไข่
<laughs> มัดผมละสิคือเนี่ยเนาะจินจู
คิดจูมันนะ
จักอิหยังเนาะจูจูนี่แหละ
คืออะไร
<laughs>
อยากอยู่บ้าง
จินจู
อยากเยอะ
จู
อืม
ก็เป็นนะ
จินจูมัดผมแล้วจะคืออันเล็กน้อย
ปีที่แล้วที่มันมานะ
บ้านข่อยอยู่เนาะ
ลมพัด
ตะกี้เลยปึกฉึกอยู่
ร่างเบนแต่ละคนคน
FC ก็เม็ดไม้ได้ก็มัดผมวีผมนั่นเลยว่าจะเขาจะเห็ดปึกฉึกกับอย่างของเขา
ยังเกาะ
FC ก็เจ้ามัดผมวีผมเลย เขาเห็ดปึกฉึกกับอย่างเขาว่าหัวเขา
ผู้เสียมันปลาเปื่อยอยู่
นี่พอมัน เอาบวงเอาให้พอบวงมันนำเด้อ
อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อเฮาอย่าอยากหัวนะ
โอ้ยเขาเจ้าก็บอกนั่นบอกนี่
เด้อตัวนี้
ที่แนะนำมานะพี่น้องเออจะเข้าใจหรือบ่ ฟังสื่อๆก็แล้วแต่ อันปฏิบัติหรือจังได๋ทางบ่ฮู้
เอาน้องให้แม่
ผู้ที่บอก
ไปให้พอเจาะ
ให้เด็กน้อยแบ่งที่โลดตักออกใส่จานนะลูก
กินโลดไผสิกินกะ
กัดลงไปโทนี่
อ่ะ
เฮ็ดเวียง
มันบ่เพชร
แซ่บบ่แซ่บบ่ขอเสียงแหน่
ขอเสียงแน่
แซ่บบ่
หัวบ่ทันกินครับ
แซ่บ
ใส่ตัวหน่อยนะมันได้แต่สมบัตินี้ตัวหน่อยนะ
หมอละซุนให้ทอดเฮ้ยละซุนกับจินจู
ถอยมาให้มันสูด ต่อกับถอยเขาเออ นั่งห่างๆกัน เออ
นี่ให้ตัวหน่อยตัวนี้มันหน่อยนะอ่ะ
หน่อยซะมันได้แล้วแพ้
ได้แล้วบอก
ยังจะแม่
เอาตัวนี้ก็ได้
30 กิโล
เอาละซุนนี่
ยังอีกสองจาน
จินจู
อยากนะชูเด้
หอมเด้เตดังเด้
พี่น้องเอ้ยก็ครัวลูกแปดนะ
ยังไม่
ครอบครัวลูกแปดนะได้กินก่อนเจ้าของบ้านถูกเถื่อ
ไปกินก่อนก้นเห็ดเด้อพี่น้อง
เจ้าของบ้านกินน้ำลังได้
เอาแม่
ไปกินก่อนก้นเห็ดอีกจ้า
เขาจะเถื่อได้
เออ
เรือพายบัตรนี่
เดี๋ยวคนนึงนี่นี่
จินจู
นี่
อืม อืมบ่าวคำซุนกินไปแต่แซ่บอะไร
ใช้คำพูดนะตัวนั้น
นี่เสือแดง
แดงๆนะ
ถอยออกมาแฮปปี้ถอยออกมา
คุณ
เออแฮปปี้เคยปึกซึกนั่นน่ะบ่
เฮ็ดปี
มาถึงลงเลยนี่
อ้าว
ป้าอยากมัดอายุหักย่านเฮาเต้นเขา
นี่นี่ นี่ จับมันรถ
จับเธอรถนาง
ยกจานขึ้นรถ
ยกจาน ยก
อืม
จับดูดิบ่เคยเอ
มัน
อเนี่ยนั่นแหละ
นั่นแหละ
โอ้ย
ไปปากซองน้ำลุงผมว่าไปเมาโหลดเอ้า
อืม
ตาย
เห็นอะไร
เออนั่นแหละฮะ
เออเออ
อืมเอารถ
อ๋อ
ผัก
เอารถ
นี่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 
เอา อยากได้แบบใดยุบเอาเออยุบใส่จานนั่น
โอเค เอาไปโลด
เอาไปจะเอา เลือกกินโลด
คุณมาพัก
เท่ถ่ายคลิปแล้วพุทธศาสตร์เฮา
แซ่บอยุ
แซ่บอยู่บ่
นั่นแหละเด็กๆเข้าน่ะแม่ ไปเอิญเข้ามาพี่
อืม
เขาอยู่ทางพูดแม่
อืมพักคนนี้
เอิญเขามานั่งนี่
กินรถ
ตัวนี้นะเอาเติมน้ำให้ป้าเท่นเติมน้ำให้อีกนะ
มากินกับเฮา
มันจังนัวเฮ้ยให้เขาโลด
ไปอยากเติมน้ำบ่
เด็กผู้นี้ยังผู้นี้น้ำหน่อยเฮ้ย
มา
อืมคนนี้น้ำหน่อยเอ้า
เติมน้ำไหมนะ
แฮปปี้
ผู้กุ๊กก็หน่อยนะเฮ้ยผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ผู้ตัวก็หน่อย
แม่น่ะ ผู้ใด
ตัวนี้
กิน
ห้านหมอหนึ่งผู้นี้
โหนบดไปหมอหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
มันห่อนมาสู
อืม
ยังอยู่อันหนึ่งยังอยู่หมอเพชรบันนี้เนาะ
เนี่ยต่างนี่ครับไปต่างให้น้อง
หมอใหญ่กับย่างยาย
อืม
ดูนี่ เอาต่างไปต่างให้น้อง
เดี๋ยวมากินมาลูก
พอลูกไก่ให้เบิดเด้อมื้อนี้เด้อ
ไป
ลงคุณป้าเลี้ยงเด้อ
บ่อยากบ่
คุณป้าเลี้ยงมาพ่อแม่มินนี่ให้กล้วย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
นั่นนะเอาตั้งให้มันนะเอาตั้งนะตั้ง
เบิดหมอหนึ่งนะ
อันย่างวนเห็ดอะไรก็จนสิเป็นวิน
เออ ดึงจานออก
บ่มาดอกมืออื่นติดงาน
ดึงออกจานน่ะ เออ ตั้งว่ามันจะสูง มันจะบก
อืม กินสุดน้อย
แต่กินตอนเที่ยงพอดีตอนเที่ยงตอนบ่าย
กิน
เก็บตีเป็นเรื่องทุกคน
คือปลาดุกปลาเดือ
มาพี่ทำสิกินนะว่าบอย
แล้วเมื่อไปฮิวโซ่คือเก่า
ใส่
อืม
ใส่ของห้าง
กินอะไรเปลือกมือ
หามไปหาเอานะแม่หาม
มันจะกินจัง
ไปสิย่อชุบโตนะ
ผู้บ้องคุณของเฮานะ
บ่พูดเลยค่ะ
เออ
มาสุ
กระตักข่าวมาไหนวะ
เออโต๊ะบะหมี่นะมัน
มันเป็นอะไรมันบอกเคยกินข้าวปุ้นบ่สู
เอามาทงหนึ่งขับพูดกับมาตั้งฮะ
บ่สูสูเคยได้กินข้าวปุ้นหรืออยู่ปุ่นน่ะ
นี่กิน
ฮะ
นี่กินเป็นอยู่ด้วยนะ
เคยกินอยู่เลย เคยกินอยู่บ่อัน
เคยกินแล้วน้ำตาลมีงานอะไรเนาะ
ใส่หัว โทนี่เคยกินข้าวปุ้นอยู่บ่อยู่พู
มีงานแต่งแล้วบ่
บ่เคยใส่หัว
ปลาลูกอ่อนไปเนาะ
ยังไปดองจะได้กิน
เออ
เออพอดีว่าเป็นเด้อ
เคยกินแต่งานดอก
มันจากได้กูรู้ประทับใจตัวนี้นี่เมื่อคืนมันว่ามันโลกหัวมัน ดีใจแหงภูมิใจแหงที่ได้ไปขาเห่า
เออ
อืม
เออ นี่แห้งหัวปะนาง
ยัง
บอกมันกบ
ถ้าว่าติดใจก็กดติดตามพอใจก็กดไลค์ได้ทุกคน
มาอีกพวก
กบลง
เอาบ่ได้เอา
เบิ้ล
ตู้ยางเป่ามาใส่ก็ใส่กระดูกนะ
เป็นลูก11กินน้ำข้าวได้นี่ก็ได้
กินเลยกินเลย
ลูกโกกเลย
ลูกกบ ปอดโถ
ชุนยกจานรถชุนเลย
ทุนยกจานขึ้น
ตาสะออน
ซึ่ง
แซ่บบ่ แซ่บบ่
น้อย
เป็นภาค
โดยบอกมาแม่โดย
แซ่บบ่
เออ
เก่งเว้ย
แซ่บ
แพ้
เสียงน้อย
มึงน่ะซุน
เสียงน้อย
โอ้ย
ซุ่มเอื้อยนี่ก็คือสิตัดเองเนาะบางทรงนี่
พ่อ
ขอเจ้าหาย
โอ้ย
พ่อหึนบอกว่าเมื่อฮาวลายกระดกกระเดียกเห็ดซุ่มว่ะ
ตัดโลดดิ
พ่อว่ะ
อย่าตัดเลยบัดนี้เด้อ มันขี้ไล่มันให้เหลือกเจิกอยู่ บ้านผมคุณแม่เอาโลดสีเหลือกเจิกอยู่ มานะแม่หน่อย
อ้าวแมนบอก
ร้อย
สุกสิ
เอาถ้วยอาจารย์มันแม่ให้ประเด็นทาง
แม่ตัวนี้ก็ได้แม่ ตัวนี้ก็กินได้
อยากตัวเพชร
เอาพริกมาลุยแล้วนะกับกะปินะกะปิมาลุย
เอาตัวนี้เราทำตักเอาโลดมันบ่เพชรอันนี้ซุมมึงผู้บ่มักเพชรนะ
มา
เอากะปิมา
กินให้มันเบิดเด้อไอ้โน่
นางให้แล้วแม่
ตัวโน่บนนี้นะ
โน่มึงคือบ่ใส่อันหมักถั่วนะมามเด้น้ำสติงมา
ไป
มึงงัดลงไปเออ
ตัดลงไป กินเผื่อเอาดามพ่อ
กูเป็นแม่นะ กูเป็นแม่แล้วสิอดสิหิวกว่าลูก
อืม
ก็ยังว่าความรู้สึกนะ ยังกับความกดดันนะมาโฮมอยู่แม่เบิดความกดดันนะ ลูกหลายๆนะ
มาแดดมาสงัดแท้นี่เนาะ
ความกดดันโฮมอยู่แม่นะ
สงัดอะไร
แม่รับผิดชอบ
น้อยน้อยน้อย
พ่อนี่สิบปั้นได้ความกดดัน
ไปเอาน้ำแดงอันน้ำบ่อนของเขาเจ้านะมาเปลี่ยนเอามาขวดหนึ่ง
แม่คนนั้นกดดันแหง
มาเสียตู้เย็นไว้ให้ลูกหน่อยเอาขวดหนึ่งออกมาให้เขา
ที่ทำไมท่านฟ้า
มันจะเสร็จจากได้จะกี่ หายังให้ลูกกิน
เขาเจ้ากินน้ำเก่งนะเจ๊มือละแครอน
อันนั้นนะ
เก้าคนเขาเจ้า
กินน้ำเก่งเจ้คอยว่าย่ามหน้าเนี่ยคอยสิอามาอยู่3
มาหลายคน
คน หรือว่า4 คนนี่
จะไปได้สักคนหนึ่งบ่
นี่4 คนนี่ แฮปปี้นี่โทนี่ยูกินี่ตูนี่นี่มันมาอยู่นี่กูสิเลี้ยงหายว่ะ
อื
เลี้ยงไว้ซะ
วันเท่าไรเขาให้น้อยๆเท่ากัน เออ
คนละ120,000 130,000กูได้อยู่ปีละ
ไอ้ปีมาดำกูเด้อกินอยู่นอนน
ไปอยู่บ้าน น้อยปางขุนแฮปปี้นะ
ำอืม
เสี่ยวมิน
น้ำเสี่ยวมิน
ไปกับยุกิก็ได้โทนี่กับอีตัวนี้อยู่นี่ แยกกันอยู่เลย
พ่อไอ้ดาวจ้างดำหน้าสุกมารับจ้าง วันนั้นรับจ้างก็ไป
โอ้ย
นั่นแหละ
แม่น
มาไหมเลย
คือสิตัดปัญหาตัวนี้แหละ
ลอยไปยังล่ะ
มันจังสิบ่อึดเขา
พอได้เงิน
อันนั้นตัดคาส่งอ่ะเพียงเดี๋ยวเพียง
บาดนี้ซุมเจ้ากันเบิ่งเอาผู้น้อยสามบัดนี้เนาะ
ไว้ไปตัดคานะ
อยู่นี่พ่อเขาโรงเรียนมันก็ได้เงินแหละเนาะไปรับจ้างนี่
<laughs> อยากจังเลย
โอ้หมอน้อยๆเฮ็ดแล้ว
เอาเด้อ
กิน
มันเพิ่งตัวเอง
ไปเอาจะออกสุเจ้าบ่เด้อ
ถ้าสบอได้ก็บ่รอด ก็สิหิวคือเก่า เออกินละลายยุกิ สดเขาแล้วลูก
หมักอ้วน
สาเหตุที่กินลายนะพี่น้องเพราะว่ายังบ่ทันได้กินยางบ่มื้อนี้ บ่เขายังบ่ทันกินยางแล้วว่ามื้อนี้นะเออ เมื่อวานนี่หอยกินบ่ลงตีน้องอุ่น มาอยู่เบิดมือ
จักหยังจักยาว่าหลายอย่าง
สดใจรอด
มื้อนี้
ให้ประเทศเราใจอีก แท้บ่โทนี่เอ้ย จะมาบอกโทนี่เลย
เฮ้ยพอแล้วค่ะ
ทันเบิร์ดกับให้ประเทศนะตักให้ลูก
12 ที่ฮอด 13
พี่น้องไว้จะนี่ก็เด้อพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
พบกันใหม่คลิปหน้า
ย่างมา
ทุกท่าน
เด้อ
ปีนี้ก็
เด้อ
ขอบคุณพี่สาวคนสวยและคุณป้าเนาะ
สิเจออันนาน้องโทนี่
เออกดยังไง
ที่เลี้ยงนมจีนเด็กๆ30 โลกินตาสวด
กินจนตาสวดอีกแล้วจ้าวันนี้บ๊ายบาย